รำรายถวายก่อนบำเรอเป็นอมรปตารกาลา ผู้ทรงพระคุณ ยิ่งบุญบารมี เมื่อเทวบดี สุขสมลงยา พลังเทพสิมา พิมานสำราญฤทัย สุรศักดิ์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กำจายทรงสรานพระกายทรงสบายพระทัย ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
ร่วมกันร้องทำนองลำนำ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจ
มาฟ้อนมารำให้รื่นเริงใจให้พร้อมให้เพรียงเรียงระดับเปลี่ยนสับท่วงทีลีลาเวียนไปได้จังหวะกัน
อักษรซ่อนสายปลีกายออกมา
ฝ่ายฝูงเทวาทำท่ากลางกัน
อักษรซ่อนสายปลีกายออกมา
ฝ่ายฝูงเทวาทำท่ากลางกันเขาทอสนิท
ไม่บิดไม่พัน
เขาทอสนิท
ไม่บิดไม่พัน
ผูกพันผูกพันสุขเกษมคลื่นเพลงคลื่นเพลงปรีดา
โอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับอ่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะค
ปรบมือดังๆค่ะ
โอ้โห
รับ อ่ะ
นี
การแสดงนี้สวย่งามมากนะคะที่ชมไปนั้นคือการแสดงชุดระบำเเทพบันเทิงค่ะ
ค่ะ
ครับ
ของชมรมนะคะ รากนาฏยะนะคะ ที่มีความสวยงามอ่อนช้อยและโกอินเตอร์มาแล้วด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเราจะมาแนะนำสำหรับผู้ที่ฝึกสอนรวมถึงน้องๆที่วันนี้มาโชว์การแสดงด้วยนะคะ
ครับ
ลำดับแรกนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูตวงฤดีถาพรภาษี ศิลปินสังคีตกรมศิลปากรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองนะคะก็คือน้องธมนวันศรีเจริญนักแสดงค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือน้องชาคริยาศิระรมนักแสดงนะคะ ก็คือน้องมินมินนะคะ
อ่า หนูเป็นตัวแทนมาแสดง
อืมสวัสดีทั้งสาม
อ่าสวัสดี
แล้วสวัสดี
ท่านด้วยนะ
ทุกท่านนะคะ
ทุกคนนะคะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวยงามมาก
นะ
ค่ะ
ถามอาจารย์ก่อนนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นการแสดง การแสดงนี้ชื่อชุดว่าอะไรคะอาจารย์
ระบำเทพบันเทิงค่ะ
ระบำเทพบันเทิง การแสดงนี้เป็นการแสดงที่ดั้งเดิมเป็นแผนแม่บทเลยหรือว่าเรามีการประยุกต์คะอาจารย์
เป็นการแสดงระบำมาตรฐานนะคะ เรียกว่าเป็นระบำมาตรฐานของกรมศิลปากร ซึ่งกรมศิลปากรได้ปรับปรุงขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม ค่ะ
และจัดแสดงในโรงละครแห่งชาติเป็นครั้งแรก
อืม นี่ไม่อยากจะพูดดิฉันเคยรำแม่บทนี้มาก่อนค่ะ
ครับ จริงเหรอ
ใช
อ๋อคุณเป็นนางรำมาก่อน
่ เป็นนางรำมาก่อน หกสิบ
เออ
กว่าปี ดิฉันเรียนตั้งแต่ปีแรกอ่ะยังไม่ถึง
อ่าทีนี้
หกสิบ ค่ะ
<laughs> อาจารย์ครับทีนี้ถ้าพูดถึงจุดเด่นของท่ารำที่ใช้ในการแสดงเมื่อสักครู่นี้ที่เราดูนะครับจุดเด่นเนี่ย
จุดเด่น
ท่ารำคืออะไรครับผม
ค่ะ ก็คือเป็นการเกี้ยวพาราสีของเทวดานางฟ้านะคะ
อ่า
ซึ่งจะต้องรำให้ตรงตามบทที่เขาประพันธ์แล้วก็ทำนองเพลง
ที่ดูเมื่อสักครู่นี้ตัวละครมีตัวอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
มีตัวพระนางเทวดานางฟ้าเท่านั้นแหละค่ะ
อ๋อคือทั้งหมดที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือเป็นเทวดานางฟ้าหมดเลย
ค่ะ เทวดานางฟ้าหมดเลย เทวดาก็จะใส่ชฎานะคะ เรียกว่าชฎา
อ่า
ส่วนตัวนางก็เรียกว่ามงกุฎกษัตรีด้านนี้นะคะตัวนาง
อ่าด้านนี้ด้านนี้ตัวนางด้านนั้น
ค่ะ
อ๋อ จะมีตัวพระกับตัวนางและค่ะ
โอ้โห กว่าจะได้แบบนี้การฝึกฝนการแสดงใช้ระยะเวลานานไหมคะอาจารย์แล้วน้องๆจริงๆเดิมทีเขามีพื้นฐานเรื่องนาฏศิลป์มาก่อนไหมคะ
อืม
ถ้าเผื่อมีพื้นฐานมาก่อนนะคะ ก็จะแสดงได้ฝึกซ้อมน่าจะสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
โอ้
โอ้อาทิตย์เดียวได้เลยเหรอคะอาจารย์ขา
อาทิตย์เดียวได้ค่ะ เพราะว่าเขาเขาเรียนรำอย่างอื่น
อ๋อเขามีพื้นฐานอยู่แล้ว
มีพื้นฐานอยู่แล้ว
อ๋อมีพื้นฐานอยู่
เป็นนาฏศิลป์เป็นเด็ก
เรียนรำอย่าง
แล้ว
นาฏศิลป์อยู่แล้ว
อื่นค่ะ
พวกเราสามคนถ้าไปเรียนยังทันไหมคะอาจารย์คะ
อ๋อ
อ๋อให้
กระดูกยังพอดัดได้ไหมฮะอาจารย์
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าตั้งใจนะคะ
แต่จะกังวลเรื่องกระดูกพรุนกระดูกเปราะอย่างเดียวฮะ
อาจจะ
ก๊อบแกรบก๊อบแกรบ
ถ้าดัดเยอะๆอาจจะหักได้
เออ อย่างนี้แสดงว่าน้องๆเนี่ยคือมาจากต่างที่หมดเลยเหรอคะอาจารย์
ค่ะ บาง บางที่มาจากไหนนะลูก
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวต้องถามทาง
อ่าถามเด็ก
อ่ะอย่างสอง
ด้านของพันกับ
ดีกว่า
คนนี้
มินมิน
อ่า
อ่ะ
นะคะ
สองคนนี้มาจากที่เดียวกันไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่เลยเหรอครับที่ไหนครับ
อ๋อไม่เอามินมินมาจาก
อ่ะ
จากที่ไหนครับ
ไหนลูกพันมาจากไหน
เออหนูมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
โอ
อ๋อ เอานี่เข้ามหาวิทยาลัยแล้วเหรอคะ
้
ใช่
ค่ะ
โอ้ตาย
ค่ะ
คุณ
แล้ว
อ่ะ
คุณมันยุคสมัยนี้แล้วเด็กทุกคนที่เราเห็นเขาเข้ามหาลัย
อ๋อค่ะ เขาอ่อน
มิ
ไม่ใช่
วัย
นมินล่ะคะ
อ่ะมินมินล่ะ
อ๋อหนูมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอ้นี่อยู่มัธยมอยู่ปีไหนลูกมหกแล้ว
ม หกค่ะ
มหกแล้ว
เอาพี่ยุ้ยถาม ก่อนเลยความยากง่ายในการแสดงชุดนี้ค่ะ พันคะมันยากง่ายยังไง
ค่ะ ความยากของเพลงนี้นะคะก็คือการตีบทให้คนดูได้เข้าใจค่ะ ก็คือนางฟ้าเทวดานางฟ้านะคะก็จะมีการตีบทแบบว่าเขาจีบกันค่ะในเพลงนี้เนื้อเพลงเขาก็จะบอกเอาไว้แล้ว
อ่า เวลาจีบทำมือยังไงพัน
นี่ เนี่ยแค่
นี่
สามนิ้วคุณก็แข็งไปหมดแล้ว
อันนี้ดูแล้วดูค่อนข้างน่ากลัว
มือสั่นๆแล้วค่ะ
จีบคนน่าจะไม่ติดอันนี้คือทำแบบนี้คือจีบใช่ไหมลูก
ต้องจีบข้อที่สองค่ะ
อ่ะข้อที่สองค่ะ
จีบอ๋อข้อที่สองด้วยจีบข้อแรกคือแปลว่าจีบไม่ติด
แล้วหักหักข้อมือเข้ามา
นี่ค่ะ
อ๋อถ้าข้อแรกนี่แปลว่าจีบแล้วจะไม่ติดเอาต้องข้อที่สองนะถูกต้อง
ใช่
นี่ต้องหักข้อ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่านี่
มือเข้ามานะคะ
นี่จีบข้อที่
ค่ะ
ผมไม่เหมือนลำเลยผมเหมือนคนไม่สบาย
สองเข้ามา
อ่า
มา
แล้วอย่างนี้อาถามน้องมินมินบ้างน้องมินมินคะแล้วเวลาเรามารวมตัวกันเราทราบได้ยังไงว่าเราจะมีการแสดงร่วมกันหรือว่าเราเข้าไปอยู่ในชมรมด้วยกันอยู่แล้ว
ก็ที่จริงพวกหนูทุกคนก็คือเหมือนมารวมตัวกันเป็นชมรมอยู่แล้วค่ะ
อืม
อ่า
อืม คือเดิมทีมีใจรักนาฏศิลป์อยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่อยากรู้ในมุมมองน้องๆจังเลยในวันที่เทคโนโลยีไปไกลมากขนาดนี้หลายคนไปถามหาเรื่อง เอ ไอ ที่จะเข้ามามีบทบาทหนูมองว่านาฏศิลป์สำหรับเราเด็กคนรุ่นใหม่มีความสำคัญยังไงคะ
เออ เอ ไอ มาแทนได้ไหม
อืม
เอ ไอ จะมา
อืมเอ ไอ
อ่า
ลำสอนเราได้ไหม
แทนได้ไหมลูก
เออเนี่ยข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัย
เออ
อ่ะพัน
นะคะ
ลองเอาไม่มีถูกไม่มีผิดตอบได้เลยเป็นความคิดเห็นหนู
ตอบก่อน พันให้พันพันเป็นรุ่นพี่ให้พันตอบก่อนมินมินแล้วกันอ่ะ
อ่า
อ่า
อ๋อ เอ ไอ ใช่ไหมคะ เอไอ
จ้ะ
ไม่สามารถแทนนางรำของเราได้ค่ะเพราะว่าความความเป็นไทยของเรานะคะมันก็จะมีความยากก็คือการย่อการดัดมือค่ะแล้วก็ความสวยงามมันจะต่างกันค่ะ เอ ไอ มันก็จะแบบทำไม่ได้เหมือนเราตัวเราอ่อนกว่า เอไอ
อ่า
มันจะแบบ หักแข็งไม่ค่อยมันคือมันจะแข็งกว่าค่ะแต่ว่า
หมายถึงถ้าเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคนเรามันสามารถดัดมือดัดแขนตัวงอได้
อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่
feel ยิมนาสติกค่ะ
อ่
เราก็
เออ feel ยิม
าฟิ
ทำได้
นาสติกกับพี่เออ
ลยิมนาสติกคือมีชีวิตชีวากว่า เอ ไอ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอย่างน้องมินมินล่ะคะ
ก็สำหรับหนูนะคะหนูรู้สึกว่าพอเป็น เอ ไอ อะค่ะมันไม่ได้ feeling มากกว่าที่จะ
อ่
อืม
มาเป็นพวกเรารำแบบเนี้ยค่ะ
า คือเอ ไอ อาจจะช่วยหาข้อมูลแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทำการแสดง
ใช่ค่ะ
performance เนี่ยก็ต้องเป็นมนุษย์อยู่ดี
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่อ่ะเพราะเราทุ่มเทใส่จิตวิญญาณเข้าไปที่จริงเนี่ยในชมรมรากนาฏยะในนี้เนี่ยนะคะเห็นว่ามีไปได้รางวัล
เออ อืม อืม
รางวัลมาด้วย
มามีไปแสดงต่างประเทศด้วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม
เอ่อหนูนะคะก็ไปที่ประเทศอินเดียมาค่ะแล้วก็ได้รางวัลมาก็ตื่นเต้นค่ะไปก็ไม่ได้แบบเออคาดหวังเพราะเขา
รางวัลอะไรลูกรางวัลอะไร
อืม
เป็นรางวัลเหรียญทองของงานที่อินเดียค่ะ
โอ้โห
นี่ขนาดไม่คาดหวังนะฮะ
เป็นการแลกเปลี่ยน
ตอบแบบอ้อมๆแอมๆด้วยนะแต่ได้เหรียญทองนะ
ใช่
เออ
เออ
อื
<laughs>
ม
มี
อ่า
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
มีคนเข้าร่วมเยอะไหมคะในตอนนั้น
หลายประเทศเลยค่ะเขาก็
โอ้โหแล้วตอนนั้นคือเราเป็นการแสดงชุดนี้ไหมเอ่ย
อ๋อ
ไม่ค่ะเป็นเพลงบุหงามาลาค่ะแล้วก็ซัดชาตรี
อ่า เออแสดงว่าน้องๆก็มีการแสดงหลายแบบนะคะ
ใช่ค่ะนี่เด็กสุดในรากนาฏยะเนี่ยอายุสิบสามปีใช่ไหมคะเออ
ครับ มาไหมมาไหม
คนไหนลูกยกมือหน่อยสิบสาม
อืม
นี่คนนี้
ปี
อ๋อฝั่ง
เออนี่
โอ้สิบสามปี
นี้
ค่ะฝั่งนี้เลยให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อ่ะ
เอง
ค่ะ
ถามทางคุณครูบ้าง
อืม
คุณครูคะเรื่องของจิตวิญญาณในความเป็นครูที่นะวันนี้ยังคงตั้งใจที่จะสอนน้องๆคนรุ่นใหม่ให้รู้จักศิลปะวัฒนธรรมไทย
อืม
ค่ะ คือน่าจะเด็กๆรุ่นใหม่นี้น่าจะรักษาวัฒนธรรมของไทยนะคะ เพราะว่าต่างชาติเขาก็นิยมชมชอบ แต่คนไทยบางครั้งก็ไม่ค่อยใส่ใจแต่เด็กๆรุ่นใหม่นี่ก็เข้ามาใส่ใจเยอะนะคะมีการเข้ามาเรียนที่ศูนย์เยาวชน
ค่ะ
ค่ะศิลศูนย์อะไรนะ
ศิลปะเพื่อเยาวชนค่ะ
ศูนย์ศิลปะเพื่อเยาวชนที่ตรงศูนย์วัฒนธรรมอะค่ะ
อ่า
ครับครับ
ค่ะส่วนจิตวิญญาณความเป็นครูแน่นอนมีเต็มเปี่ยม
ค่ะ
ตราบใดมีเด็กอยากเรียนคุณครูก็
นะ
ก็สอนสอนเต็มที่ค่ะ
สอนเต็มที่
เอาล่ะก็อย่างที่บอกไว้นะครับก็ช่วยกันรักษาอนุรักษ์ไว้เห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้
อืมค่ะ
ค่ะ
น่าชื่นใจที่ว่าเด็กๆเนี่ยแม้กระทั่งเด็กสิบสามก็ยังคงสืบสานวัฒนธรรมและศิลปะที่บรรพบุรุษสร้างเอาไว้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็น้องๆที่มาร่วมรายการกับเรามาก
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ช่วงท้ายรายการครับคุณผู้ชม
ะ
อืม
ครับสำหรับการร่วมกิจกรรมของเราตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดสิงหาคมนะครับวันนี้ผู้ที่ได้รับของที่ระลึกนะครับจากไทย พี บี เอส ลำดับใหม่ที่ของเราคือคุณจันทิมาวันอาภาครับวรรณอาภาข้อความที่ส่งมานะครับคุณจันทิมาบอกว่าตอนคุณแม่อยู่คุณแม่ชอบนั่งรถเที่ยวปีนี้ก็จะนำรูปคุณแม่ใส่รถไปเที่ยวด้วยกันครับ
ใช่ค่ะนะคะชื่อคุณ ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับหาผู้โชคดีผ่านทาง ไลน์ แอด ไทย พี บี เอส ส่วนคุณผู้ชมไม่ได้รางวัลวันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาร่วมสนุกกันอีกทีนะคะ ช่วงวันจันทร์ที่
ค่ะ
ห้า สิงหาคมถึงวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นั่นเอง
อ่าวันนี้หมดเวลาของวันใหม่วาไรตี้ครับเราทุกคนรวมถึงทีมงานขอบคุณสำหรับทุกการติดตามหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ขอให้หยุดอย่างเต็มที่มีความสุขในทุกวันนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ยังไม่กล้าทักเพราะพี่ไม่ได้แต่งหน้า พี่ไม่ได้หยิกนะลูกแต่